เปิดร้านจริงๆเริ่มต้นเนี่ยร้อยปีแล้วตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
Starita มีอายุหนึ่งร้อยปี โอ้โห
ใช่ครับ
ตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับ ไม่มีคนอิตาลีที่ไม่รู้จักครับ คนที่เนี่ยผมมาทานพิซซ่าบ่อยแล้ว แต่ว่าไม่เคยเจอแบบอะไรที่มันว้าวจริงๆ ผมต้องไปที่ไหน ก็เลย
นี่คือคน local เขาบอกเลยว่า
ใช่ครับ
ถ้าจะกินพิซซ่า Starita คือว้าวที่สุด
ใช่ผมก็เลยไป ทีนี้ยืนรอคิวหนึ่งชั่วโมง
อือหือ อ้าวนึกว่าของกู <laughs> ได้เหรอ แทนแทน อี พี นี้บอกเลยว่าตรงนี้บรรยากาศแบบเหมือนอยู่เมืองนอกที่สุดเหมือนนั่งอยู่ริมถนนในแบบอิตาลีเคยไปไหมไม่เคยไม่เคย <laughs> ร้านนี้ที่เราจะมาในวันนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียนล่าสุดของกรุงเทพสิ่งที่พิเศษที่สุดไม่ใช่แค่บรรยากาศที่เหมือนอยู่อิตาลีจริงๆและอย่างที่บอกในปก อี พี นี้ว่านี่คือตัวตึงพิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆจากประเทศอิตาลีแล้วนี่คือสาขาแรกในเอเชียร้านนี้เป็นร้านที่อะเรียกว่าดังสุดๆดังสุดๆในอิตาลีอ่ะแล้วนี่เขามาแอบเปิดแบบซ่อนอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์ใจกลางเมืองเดี๋ยวเราต้องตามไปดูว่าตัวตึงจากอิตาลีอิตาเลียนพิซซ่าแท้ๆมันเป็นยังไงไป แล้วนี่เราก็กำลังยืนอยู่ในร้านพิซซ่าที่เราบอกว่ามาจากอิตาลีแท้ๆเป็นร้านดังในอิตาลีแล้วนี่คือสาขาแรกในเมืองไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณปรมินทร์เป็นเจ้าของร้าน
ครับผม
แล้วก็เป็นคนเอาร้านนี้เข้ามาที่ประเทศไทย
ใช่ครับ
ร้านมันอ่านว่าชื่อ
Starita ครับ
Starita แปลว่าอะไรครับ
Starita เป็นชื่อที่มาจากครอบครัว Family เก่าแก่จนจริงๆ เจ้าตัวเนี่ยชื่อดอนแอนโตนิโอได้ตั้งชื่อนี้เข้ามา จริงๆ Starita เนี่ยเริ่มเป็น winery ก่อน เสร็จแล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยได้ develop เริ่มขายในในเนเปิลส์เนี่ยขายเป็น pizzeria
เนเปิลคือเมืองเมือง
เมือง
เมืองในอิตาลี
ครับใช่ครับ
ตอนเหนือตอนใต้นะครับ
เอ่ออยู่กลางครับ
แล้วเขาก็เปิดร้าน
ใช่ครับ เปิดเปิดร้านจริงๆ เริ่มต้นเนี่ยร้อยปีแล้วตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
Starita มีอายุหนึ่งร้อยปีโอ้โหตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีคนอิตาลีที่ไม่รู้จักครับ
แล้วเขามีกี่สาขา
ที่อิตาลีนี่มีที่ฟลอเรนซ์มีมิลาน มีตูริน แล้วก็มีที่นิวยอร์กแล้วครับแล้วก็กำลังจะเปิดโตเกียว
อ๋อ
แต่ว่าเราแซงโตเกียวก่อน
อ๋อเพราะฉะนั้นนี่เป็นสาขาแรกในเอเชีย
ใช่ครับ
ที่ Starita มาเปิด
ใช่ครับ
คุณปรมินก็คือเป็นคนเอาทำไมเราถึงเลือกเอาร้านนี้เข้ามา
เหตุการณ์มันมันมีมันมีมันมีเรื่องเล่าครับ คือตอนที่ไปอิตาลีเนี่ยครับผมได้ไปถามคน local ว่าคนที่เนี่ยผมมาทานพิซซ่าบ่อยแล้ว แต่ว่าไม่เคยเจอแบบอะไรที่มันว้าวจริงๆ ผมต้องไปที่ไหน ก็เลย
นี่คือคน local เขาบอกเลยว่า
ใช่ครับ
ถ้าจะกินพิซซ่า Starita คือว้าวที่สุด
ใช่ผมก็เลยไป ทีนี้ยืนรอคิวหนึ่งชั่วโมง
พิซซ่าที่อิตาลีในประเทศที่มันมีแต่ร้านพิซซ่า
ใช่ครับ
คิวชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมงแล้วมีแต่ local ทั้งนั้น
โหนี่คือแบบสุดสุดตัวตึงของเขาจริงๆเลย
ใช่ครับ ผมก็เลยไปกันห้าคนกับเพื่อนๆ ทีนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าทานสั่งทานไปเนี่ยทานไปหกถาดหมดเกลี้ยง
ห้าคนหกถาด
ใช่ครับ ก็เลยได้รู้สึกว่าเออมันแป้งด้วยแป้งด้วยอะไรเนี่ยมันมีความพิเศษ ซึ่งมันรับประทานง่ายมาก คือเราไม่รู้ตัวเลยเราทานกันไป
ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับคือ
ก็เลยตัดสินใจเอาเข้ามาเปิดที่กรุงเทพ
ใช่ครับ ใช่
แล้วนี่เขาส่งไงครับทีมงานเห็นมีชาวอิตาเลียนจริงๆอยู่ในนี้
เชฟ เชฟจากเนเปิลส์นี่สองท่าน
นี่คือส่งส่งตรงมาจาก Starita ที่เนเปิลเลย
ใช่ครับมาอยู่อยู่อยู่กับเราเลยครับ
อยู่ทุกวันอยู่ตลอดเลย
ใช่ครับนวดแป้งเองใช้ ingredients ทุกอย่างจากที่นู่นหมด
อ๋อ ingredient ก็คือนำเข้ามาหมดเชฟก็เอามาด้วยเพราะฉะนั้นกินที่นี่กับกินที่เนเปิลคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนกันเดะครับ
อ่ะตามเข้าไปดูในครัวเลยแล้วนี่ตรงหน้าเราก็คืออิตาเลียนพิซซ่าแท้ๆและอาหารอิตาเลียนรวมถึงพาสต้าและสลัดเราจะเริ่มจากบูราต้าสลัดก่อนเลยนี่ให้ดูว่าลูกมันใหญ่มากเริ่มมานะดูเยิ้มๆเลยนี่เขากินอย่างนี้นี่นี่โอ้โหสวยงามนี่เขากินอย่างนี้เขาเอาชีสกินกับมะเขือเทศ นี่คือหนึ่งคำในการกินบูราต้าสลัดนะก็คือจะมีชีสมีมะเขือเทศ งงดิงงกูกินมะเขือเทศมะเขือเทศที่นี่คือแบบไม่กินมะเขือเทศก็กินได้อ่ะ อืมอันเนี้ย มาต้องสั่งนะนี่รีบรีบเล่นอันนี้ก่อนเมื่อกี้ลุงมาเล่นให้ดูแล้วนี่คือคาโบนาร่าแบบอิตาเลียนแท้ๆเยิ้มๆ โห คาโบนาร่าแบบน่ากินมากอะอะ วิธีการกินพาสต้าเขากินแบบนี้เขาช้อนมาใช่ไหมแล้วเขาก็หมุน เอ้ยทำเป็นสอนทำเป็นสอนอย่าแบบไปตัดเส้นตัดเส้นเลยนะอายเขาเดี๋ยวหาไม่เคยดูแบบ iTAN TV เอานะเอานะ คาโบนาร่าที่นี่คือแบบตัวต้นของกรุงเทพแล้วเพราะจริงๆนะความสุกของเส้นอ่ะเขาเรียก al dente นี่ <laughs> กูมีความรู้ไม่ถึงกับสุกมากไปแล้วก็คาโบนาร่าเนี่ยมันมันต้องผัดไม่ให้แบบสุกจนเกินไปอ่ะเพราะไข่มันสุกก็คือแบบผิดแล้ว มาต้องสั่งอันเนี้ยไม่เคยกินที่อื่นไม่เคยเจอที่อื่นคิดว่าเมืองไทยน่าจะมีแต่ที่นี่ที่เดียวนะที่อื่นอ่ะมีพิซซ่าพับก็จะเป็นแบบอบแต่เนี้ยเป็นพิซซ่าทอดเขาทำก็คือเขาจะเอาแป้งพิซซ่ามาห่อไส้แล้วเข้าไปทอด ดูนี่ดิ เนี่ย อืมอันนี้คือแบบที่สุดแล้วอะ อืมคือเหตุผลที่อยากจะมาถ่ายร้านนี้แล้วบอกว่า Starita มาเปิดที่เมืองไทยเลยนะเพราะเมนูนี้คือแบบตัวตึงสุดๆของเขาแล้วเนี่ยนี่ข้างในมันก็จะมียืดยืดเลยเนี่ยเห็นปะแล้วก็แป้งพิซซ่าไปทอดมันเลยกรอบเนี่ยโหอันนี้แม่งอร่อยที่สุดแต่ใครชอบกินปาท่องโก๋อะต้องชอบอันนี้แบบ ชอบมากๆเพราะว่าแม่งพูดซะเสียเลยพิซซ่ามาจากแบบโหเนเปิลร้านแบบดังที่สุดในอิตาลีแต่ใครชอบกินปาท่องโก๋ต้องมาที่นี่อันนี้แม่งสุดยอด อืมอันนี้อร่อยที่หาย อือ อ้าวนึกว่าของกู <laughs> ได้เหรอ นึกว่าของกู <laughs> และนั่นเขาบอกว่ามันคือวิธีการกินพิซซ่าที่ถูกต้องของร้าน Starita เขาคือต้องห่อที่ต้องไปกินแบบนี้พิซซ่าเขาอ่ะมันบางมากคือมันไม่สามารถยกแล้วอยู่ทรงได้ดูนะหนึ่งสองสาม เห็นไหม มันโค้งลงนี้เลยเห็นป่ะร้อนสัตว์ที่
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you.
คือพิซซ่าเขาบางจริงดูดิคือมันมันไม่สามารถแบบถือได้อะเพราะนั้นวิธีการเขาให้พับแบบนี้พับครึ่งอ่า ปึ๊บ แล้วก็กินแบบนี้เห็นไหมพอแบบนี้มันตั้งได้แล้ว เห็นไหม พับครึ่งแล้วกินแบบนี้มันถึงตั้งได้เอาจริงจากใจอ่ะก็ไม่กล้าเรียกว่าพิซซ่าเต็มปากเต็มคำแต่ว่าในเมื่อเป็นพิซซ่ามันคือพิซซ่าทอดก็ต้องจัดไปอยู่ในหมวดพิซซ่านี่คือพิซซ่าที่ตั้งใจฟังดีๆนะส่วนตัวแล้วชอบที่สุดเพราะเป็นคนชอบปาท่องโก๋ เอากูกินด้วยกูกินด้วย คุณรีบออกมากินด้วยเลยเดี๋ยวมันแย่งกูกินอีก นี่คือทรัฟเฟิลพิซซ่าเฮ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอ่ะแล้วนี่นะเหมือนเดิมนะเขาต้องพับ อืม ร้อนร้อน หยอกหยอกหอมมันหอมมากสิ่งที่ต่างกับที่อื่นมากๆเลยลำดับแรกเลยนะคือแป้ง
มันคือแป้ง
แป้งเขาอะบางมากแล้วด้วยความที่หน้าเขาแบบเขาใส่แบบชีสมาเยอะมากเพราะนั้นมันไม่สามารถกินอย่างนี้ได้ Starita พิซซ่ากินแบบนี้นะครับ กินแบบนี้นะครับ กินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคนตัดต่อไม่พากูไปดาวอังคารอีกเทปก่อนชีสยืดดึงแม่งพาไปนู่นเลย คือคนอาจจะแบบมีคนที่ชอบอ่ายกตัวอย่างง่ายมากพิซซ่าเราจะเคยได้ยินแบบตอนเด็กๆเวลาสั่งใช่ไหมหนานุ่มบางกรอบอันเนี้ยเป็นเบอร์ใหม่เบอร์บางนุ่มไม่ได้บางแล้วกรอบเหมือนอเมริกันพิซซ่าที่อเมริกันพิซซ่ามันจะมันจะอยู่ทรงมันจะเป็นฟอร์มของมันเลยอะ หรือมันก็จะไม่ได้หนาเหมือนอิตาเลียนพิซซ่าร้านอื่นเพราะฉะนั้นในบรรดาอิตาเลียนพิซซ่าที่มีในในเมืองไทยตอนนี้ Starita น่าจะทำแป้งได้นุ่มแล้วบางที่สุดส่วนหน้าพิซซ่าเนี่ยก็จริงๆมันแบบทางใครทางมันมากนะเพราะบางคนก็จะชอบแบบใส่นู่นนี่นั่นแต่ถ้าเอากันที่ดราม่าในออนไลน์ที่นี่ไม่มีพิซซ่าฮาวายเอียนนะเพราะนั้นสายแบบสับปะรดแฮมอ่ะป้ายหน้าเลยป้ายนี้อิตาเลียนแท้ๆพิซซ่ามันก็จะเป็น authentic อิตาเลียนพิซซ่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่แตกต่างที่สุดก็คือแป้งนอกจากที่มันจะบางนุ่มแล้วอะรสชาติแป้งที่นี่คือแบบโคตรดี และนี่ก็คือไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์นี่คือชื่อร้านเลย แล้วนี่คือครั้งแรก เมื่อกี้เรากินพิซซ่าที่มันเป็นเอาไปอบใน oven มาแล้วนะ เรากินพิซซ่าที่เอาไปทอดมาแล้วนะ ซึ่งทอดเนี่ยก็ว่าแปลกมากแล้วสำหรับร้านพิซซ่าที่มีในกรุงเทพ อันนี้ signature ของเขา มันคือชื่อ Starita เลย พิซซ่าที่เอาไป อบด้วยแล้วก็ทอดด้วย อ๋อนี่นะสองมือนะ อืมอันนี้อร่อยสัตว์สายปาท่องโก๋ต้องถูกใจสิ่งนี้ พอมันเอาไปอบด้วยแล้วก็ทอดด้วยอ่ะมันยังมีความนุ่มอยู่ข้างในแป้งพิซซ่าแล้วมันก็ฟูด้วยการทอดใช่ป่ะเพราะนั้นข้างนอกมันจะกรอบนอกนุ่มในเออใช้คำนี้ได้นี่คือกรอบนอกนุ่มในของแท้มาจากอิตาลีแท้ๆแล้วนี่คือ Starita สาขาแรกในเอเชียสาขาที่สองนอกประเทศอิตาลีมีนิวยอร์กแล้วแล้วก็นี่คือที่ประเทศไทย Starita Thailand เนี่ยตั้งอยู่ที่ระหว่างทองหล่อสิบสามกับทองหล่อสิบห้าจะเข้าทางเดอะคอมมอนสิบห้าก็ได้จะเข้าทางซอยสิบสามก็ได้ผ่าน After You มาแล้วแยกแรกเลี้ยวมาเจอกันร้านตั้งอยู่ใต้โอ๊กวูดอพาร์ตเมนต์แล้วนี่ก็คือการรีวิวอิตาเลียนพิซซ่าของแท้จากเนเปิลสาขาแรกในเมืองไทยแล้วนี่คือรายการแรกแทนนั้นแทนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ iTAN TV วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สนใจโฆษณาติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก ห้า สี่ สอง สี่ สอง